สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Pon D Soro และก็เกมคาบาลนะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวอาชีพ Force Archer หรือว่าอาชีพนักธนูนะครับเป็นสายเวทกึ่ง support นะครับที่โดดเด่นในด้านความแม่นยำของการโจมตีนะครับสำหรับข้อมูลทั่วไปของอาชีพนักธนูนะครับอาชีพนักธนูนะครับจะใส่ชุดเกราะประเภท Battle Set หรือว่าเป็นเกราะหนังนะครับแล้วก็อาวุธที่เขาถือก็จะเป็นธนูนะครับตามชื่ออาชีพเขาเลยนะครับแต่ว่าในเกมคาบาลนั้นไม่ได้มีอาวุธเป็นประเภทธนูโดยตรงนะครับอาวุธที่อาชีพ Force Archer ใช้เนี่ยจริงๆแล้วจะเป็นโอบหรือว่าคริสตัลนะครับแต่ว่าเขามีพลังของ Force นะครับซึ่งสามารถเปลี่ยนโอบแล้วก็คริสตัลเนี่ยให้กลายเป็นธนูได้นั่นเองนะครับพูดถึงอาวุธของนักธนูนะครับผมบอกว่านักธนูเนี่ยสามารถเลือกใช้โอบหรือว่าคริสตัลก็ได้ถูกต้องไหมครับทีนี้ก็จะมีเพื่อนๆนะครับสงสัยว่าอ้าวแล้วเราควรจะใช้โอบหรือว่าคริสตัลดีล่ะนะครับสำหรับข้อดีข้อเสียนะครับของโอบแล้วก็คริสตัลเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับสำหรับโอบนั้นนะครับจะมีพลังโจมตีมากกว่าคริสตัลนะครับแต่ว่าคริสตัลนั้นนะครับจะได้พลังโจมตีที่น้อยกว่าแต่ว่าได้ความแม่นยำที่มากกว่านั่นเองนะครับแต่ว่าคนส่วนมากนั้นจะเลือกใช้โอบกันนะครับเพราะว่าอัตราความแม่นยำในการตีของอาชีพนักธนูนั้นโดยพื้นฐานถือว่ามีเยอะมากๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคนส่วนมากก็เลยเลือกที่จะใช้โอบมากกว่านั่นเองนะครับต่อไปนะครับผมจะพูดในส่วนของ skill กันนะครับ skill ที่ผมจะพูดถึงก็จะมี sub skill passive skill แล้วก็ special skill นั่นแหละนะครับ skill แรกนะครับ Greater Heal นะครับ skill นี้ก็จะเป็น skill heal ของนักธนูนั่นแหละนะครับเป็นอาชีพที่มี skill heal ที่แรงที่สุดนะครับหมายความว่าสามารถ heal เลือดได้มากที่สุดนั่นเองนะครับใน skill บอกว่าจะ heal เลือดไปที่ 820 หน่วยนะครับ cooldown แค่ 3 วินาทีนั่นหมายความว่าใน 3 วินาทีนั้นเราจะสามารถ heal ได้ครั้งหนึ่งซึ่งสามารถ heal ได้บ่อยมากๆนะครับแต่การ heal ของเขานะครับไม่ได้ heal ได้แค่ 820 หน่วยเท่านั้นนะครับเขายังมี Passive Skill หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะขอพูดรวมกันเลยแล้วกันนะครับ Passive Skill หนึ่งของเขานะครับมี skill ที่มีชื่อว่า Art of Healing นะครับซึ่ง skill นี้นะครับจะเพิ่มประสิทธิภาพในการ heal นะครับและทำให้การ heal ของเราเนี่ยแรงขึ้นอีก 110% นะครับนั่นหมายความว่ายังไงนะครับหมายความว่า skill heal ของเราเนี่ยตอนแรกมันจะ heal ได้แค่ 820 หน่วยนะครับถ้าบวกไปอีก 110% นั่นหมายความว่าการ heal แต่ละครั้งของอาชีพ FA หรือว่า Force Archer เนี่ยจะ heal ได้ประมาณ 1,700 กว่าๆเลยนะครับซึ่งเป็นการ heal ที่เยอะมากๆเลยนะครับ skill ต่อไปนะครับเป็น skill ที่มีชื่อว่า Mass Heal นะครับ skill นี้จะเป็น skill heal party หรือว่า heal หมู่นั่นเองนะครับเพิ่ม heal อยู่ที่ 430 หน่วยแล้วครับ นี่ยังไม่รวมpassive ของเขานะ ถ้ารวม passive ของเขานี่เพื่อนๆก็ลองคูณเอาเองแล้วกันนะครับ แต่ว่านะครับระยะ cooldown ของสกิลนี้จะนานนิดนึงนะครับอยู่ที่ 24.5 วินาทีนะครับสกิลต่อไปนะครับ Sharpness นะครับสกิลนี้เป็นสกิล buff ของอาชีพนักธนูที่ใครๆก็อยากได้นะครับสกิลนี้นะครับจะเพิ่ม Attack Rate อยู่ที่ 700 หน่วยนะครับเพิ่ม Defense Rate 240 หน่วยเพิ่ม Attack 77 หน่วยนะครับเวลาที่พวกเราลงดันนะครับก็มักที่จะมาขอ buff ของนักธนูก่อนที่จะไปลงนะครับเพราะว่า buff เนี้ยจะช่วยได้เยอะมากเลยนะครับสกิลถัดไปนะครับ Vital Force นะครับสกิลนี้นะครับจะเพิ่มเลือดมาที่ 315 หน่วยนะครับแล้วก็ยังเพิ่ม HP Auto Heal อีก 20 หน่วยต่อ 2 วินาทีอีกด้วยนะครับสกิลถัดไปนะครับ Curse Officer นะครับสกิลนี้นะครับจะลบ Defense ไป 46 หน่วยนะครับลบ Attack Rate ไป 500 หน่วย แล้วก็ลบ Accuracy ไปอีก 250 หน่วยนะครับสกิลถัดไปนะครับ Art of Sniping นะครับสกิลนี้จะเพิ่มค่า Attack Rate 800 หน่วยนะครับเพิ่มค่า Critical Damage 90% นะครับเพิ่ม Accuracy 1,000 หน่วยนะครับแต่ buff นี้นะครับเวลาเราใช้นะครับจะลบ Defense Rate ไป 800 หน่วยนะครับลบค่า Evasion ไป 1,000 หน่วย แล้วก็ยังติดสถานะ root 100%อีกด้วยนะครับแต่ก่อนนะครับ buff นี้นะครับเวลาเราใช้เนี่ยนักธนูจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับแต่ว่า patch หลังๆเนี่ยสามารถปรับให้เดินได้นะครับแต่ว่ายังติดสถานะ root อยู่ นั่นหมายความว่าไม่สามารถ fade หรือว่า dash ในขณะที่ใช้สกิลนี้ได้นั่นเองนะครับสกิลถัดไปนะครับ Curse of Remove นะครับสกิลนี้นะครับจะปลดปล่อยสถานะเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับซึ่งเป็น buff แก้ทางของ buff อาชีพ FB นั่นเองนะครับหรือว่าใช้ปลดล็อกขาของอาชีพ FB นั่นแหละนะครับอาชีพ FA หรือว่านักธนูของเราเนี่ยก็เลยถือว่าเป็นอาชีพแก้ทางของอาชีพ FB เวลาลง war นะครับและสกิลต่อไปนะครับ Quick Move นะครับสกิลนี้นะครับเวลาเราใช้นะครับจะได้ค่าหลบหลีกที่มหาศาลเลยนะครับเพิ่ม Defense Rate ไปที่ 4,500 หน่วย แล้วก็เพิ่ม Evasion ไป 4,500 หน่วยนะครับซึ่งถือว่าเป็น buff ที่ดีมากๆเลยนะครับ buff นี้ และต่อไปนะครับในส่วนของ Passive Skill นะครับอาชีพนักธนูนะครับจะมี Passive Skill อยู่ 3 สกิลด้วยกันนะครับสกิลแรกนะครับ Eagle Eye นะครับสกิลนี้นะครับจะเพิ่มค่า Attack Rate 1,000 หน่วย แล้วก็ค่า Accuracy อีก 300 หน่วยนะครับ Art of Healing ผมพูดไปแล้วนะครับสกิลนี้จะเพิ่มประสิทธิภาพในการ heal 110%นะครับและต่อไปนะครับ Thrusting Arrow นะครับสกิลนี้จะเพิ่มค่า Critical Damage 10%แล้วก็เพิ่ม 30% สถานะ Knockback นะครับหรือว่าเวลาเราตี monster หรือตีคู่ต่อสู้เนี่ยมีโอกาสติดกระเด็นถอยหลัง 30%นั่นเองนะครับและต่อไปนะครับในส่วนของ Special Skill นะครับอาชีพนักธนูนะครับมีสกิลพิเศษสกิลหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า Astral Bow หรือว่า Astral Weapon นะครับสกิลนี้นะครับจะเพิ่มค่า Magic Attack ค่า Attack Rate นะครับเพิ่มค่า Critical Rate นะครับให้กับตัวละครของเรานะครับแต่ว่าสถานะที่ได้นะครับจะขึ้นอยู่กับระดับของ orb หรือว่าคริสตัลที่เราใส่อยู่นะครับยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับอย่างเช่นนะครับตอนนี้ผมใส่ orb ระดับ Acridium อยู่นะครับซึ่งสถานะที่ได้นะครับ Astral Bow เนี่ยจะเป็นเลเวล12นะครับซึ่งได้ค่า Magic Attack นะครับค่า Attack Rate แล้วก็ค่า Critical Rate ตามที่เห็นเลยนะคือ 100 1,000 แล้วก็ 13 นะครับแต่ว่าเมื่อไหร่นะครับที่ผมเปลี่ยนนะครับเปลี่ยน orb หรือว่าคริสตัลนะครับไปที่มือฝั่งขวานะครับฝั่งนี้นะพอผมเปลี่ยนใส่ไปปุ๊บนะครับธนูที่แสดงก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับแล้วก็ค่า Astral Weapon ที่ได้นะครับดูนะ จะเหลือแค่เลเวล8นะครับ จะเหลือแค่เลเวล8นะครับ และค่า Magic Attack ที่ได้ ค่า Attack Rate ที่ได้ แล้วก็ค่า Critical Rate ที่ได้ก็จะลดลงด้วยนะครับ และถ้าผมเปลี่ยนใส่เป็นคริสตัลระดับโทปัสนะครับ ลองใส่เข้าไปดูนะครับ ธนูที่ถือก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็สถานะที่ได้นะครับ Astral Bow จะเป็นเลเวล9นะครับ เพิ่ม Magic Attack 76 นะครับ Attack Rate 760 แล้วก็ Critical Rate อีก 10% นะครับ นั่นหมายความว่ายิ่งเราใส่อบหรือว่าคริสตัลที่ระดับสูงเท่าไหร่ ค่าสถานะที่ได้เรายิ่งมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสกิลพิเศษของอาชีพนักธนูนะครับ ต่อไปนะครับจะพูดถึงในส่วนของ Battle Mode ของอาชีพนักธนูกันนะครับ ก็จะมี Battle Mode 1 2 3 นั่นแหละนะครับสำหรับ Battle Mode 1นะครับจะเป็นการแปลงร่างโดยที่ไม่ได้เปลี่ยนชุดหรือว่าอาวุธนะครับแต่ว่าเป็นการแปลงร่างเพื่อที่เพิ่มค่าสถานะพวก Attack Magic Attack ค่าพลังป้องกันต่างๆ นานานะครับจะไม่มีอะไรโดดเด่นมากมายนะครับสำหรับ Battle Mode 1 ของอาชีพนักธนูนะครับต่อไปนะครับในส่วนของ Battle Mode 2 ของอาชีพนักธนูนะครับ Twin Gunner นะครับตรงนี้นะครับจะเป็นการแปลงร่างแล้วก็เปลี่ยนอาวุธนะครับจากการถือธนูอยู่ในมือนะครับจะเปลี่ยนเป็นปืนสั้น 2 ข้างนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูพร้อมๆกับ Battle Mode 3 แล้วกันนะครับและต่อไปนะครับ Battle Mode 3 ของอาชีพนักธนูนะครับจะเป็นการแปลงร่างนะครับแล้วก็เปลี่ยนชุดอาวุธนะครับให้กลายเป็นตัวสีดำๆนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูพร้อมกันกับ Battle Mode 2 เลยแล้วกันนะครับมานะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตการแปลงร่างแล้วก็การโจมตี Battle Mode 2 แล้วก็ Battle Mode 3 ของอาชีพนักธนูให้ดูนะครับเริ่มที่ Battle Mode 2 แล้วกันนะครับเอาละนะ มาแล้วนะครับแปลงร่างแล้วก็เปลี่ยนธนูให้เป็นปืนนะครับเป็นปืนสั้น2ข้างนะครับแล้วก็ปืนสั้น2ข้างนี้จะบอกว่าโจมตีได้เร็วมากๆนะครับจะบอกว่าเป็นอาชีพที่โจมตีได้รวดเร็วรองจากเบลดเลยก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูลักษณะการโจมตีของเขากันนะครับเห็นไหมก็จะตีแบบเร็วรัวมากเลยนะรัวมากเลย <laughs> ประมาณนี้นะครับ สามารถเลือกเป้าได้ทั้งหมด2เป้านะครับหรือว่าเราจะเลือกแค่เป้าเดียวแล้วว่าตีสองปืนพร้อมกันเลยก็ได้นะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็มีท่าด้วยนะมีท่าด้วย วืสปังแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Battle Mode 2ของอาชีพ Force Archer ของเรานะครับต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของ Battle Mode 3นะครับผมบอกเลยว่ามันเท่มากๆเลยนะครับมาดู ยาบึ้มนะครับโอ้โหผมจะบอกว่ามันโคตรเท่เลยนะทั้งการแปลงร่างแล้วก็ลักษณะของการแปลงร่างนะครับเวลาเราแปลงร่างเสร็จแล้วนะครับลักษณะก็จะเป็น แต่งชุดสีดำๆนะครับเนี่ยเท่มากอะนะครับแล้วก็ถือปืนนะครับเปลี่ยนปืนเปลี่ยนธนูเนี่ยเป็นปืนกลใหญ่นะเป็นปืนใหญ่นะครับเนี่ยโอ้โห อย่างเท่อะแล้วที่สำคัญคือใส่แว่นตานะผมชอบลักษณะการแต่งตัวของเขามากเลยนะครับเท่มากๆนะต่อไปมาดูในส่วนของท่าโจมตีกันบ้างนะครับลักษณะท่า A นะครับก็จะเป็นการยิงนะโป้งโป้งโป้งแบบนี้นะครับ นะต่อไปนะครับถ้าเป็นท่า B ก็จะเป็นการยิงรัวนะแบบรัวเลยอะนะครับส่วนมากเวลาเราผมลงดันหรือว่าเพื่อนๆเขาลงดันกันนะครับท่า B เนี่ยจะนิยมใช้มากกว่าท่า A นะถ้าไม่นับเวลาเรากดท่าฟาตันนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ต่อไปเรามาดูท่าฟาตันกันบ้างนะครับ ฟาตัน บึ้ม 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 จะบอกว่านะครับ Battle Mode 3ของอาชีพ Force Archer เนี่ยตีกว้างมากๆเลยนะครับตีกว้างมากๆนะครับ ซึ่งจะทำให้ได้เปรียบนะครับเวลาเราลงดันที่มันมี monster เยอะๆนั่นเองนะครับ พูดถึง skill ไปแล้วนะครับต่อไปผมจะพูดถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียของอาชีพนี้กันนะครับสำหรับข้อดีนะครับข้อแรกเลยนะครับอาชีพ Force Archer หรือว่านักธนูเนี่ยเป็นอาชีพยอดฮิตนะครับยอดนิยมในการปั้นตัวละครเพื่อที่จะหาตังค์ในช่วงเริ่มต้นนะครับเนื่องจากเป็นอาชีพที่ตีไกลนะครับแล้วก็ skill ของเขาเนี่ยจะติดสถานะกระเด็นนะครับทำให้ monster เนี่ยเข้าไม่ถึงตัวเพราะว่าเลเวลต้นๆเนี่ย monster เนี่ยไม่ได้ถึกไม่ได้อะไรนะครับทำให้เราตีครั้ง2ครั้ง monster ก็จะตายแล้วทำให้เราสามารถเดิน quest ได้เร็วแล้วก็ไม่เปลืองเลือดนะครับข้อดีข้อที่2นะครับอาชีพนี้นะครับเป็นอาชีพ damage กึ่ง support นะครับนั่นหมายความว่าเพื่อนๆจะเล่นเดี่ยวโซโล่ก็ได้แล้วก็เพื่อนๆจะเล่นเป็น support ช่วยปาร์ตี้ก็ได้นะครับเป็นอาชีพที่มี skill support ตัวเองแล้วก็ปาร์ตี้เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น skill heal นะครับที่เป็นที่ต้องการของปาร์ตี้มากๆเลยนะครับเวลาลงดันสูงๆเนี่ยอาชีพนักธนูเนี่ยเป็นอาชีพที่ยอดฮิตมากนะครับเพราะว่านะครับเขามี skill heal นะครับที่ช่วย support คนในปาร์ตี้ได้ทั้งในดันแล้วก็ใน war กันเลยทีเดียวนะครับข้อดีข้อที่3นะครับอาชีพนี้นะครับเป็นอาชีพที่มีระยะโจมตีไกลที่สุดนะครับในบาง dungeon นะครับสามารถตีบอสหรือว่าเคลียร์บอสได้โดยที่ไม่โดน damage เลยนะครับยิ่งถ้าลงดันเป็นปาร์ตี้นะครับตอนเพื่อนหาจุดยืนดีๆนะครับเพื่อนๆแทบจะไม่ได้รับ damage จากการโจมตีของบอสเลยนะครับข้อดีข้อที่4นะครับอาชีพนี้นะครับเป็นอาชีพแก้ทางอาชีพ FB นะครับเพราะว่ามี buff ปลดสถานะโดนล็อกขานะครับเป็นอาชีพที่น่าหมั่นไส้รองจากอาชีพ FB เลยนะเป็นอาชีพที่น่ารำคาญมากนะครับใน war นะครับนอกจากเขาจะมี buff ที่ช่วยปลดสถานะล็อกขาของอาชีพ FB นะครับเขายังมี heal ใช่ไหมครับที่ heal ได้แรงมากๆนะครับเวลาลง war ไปเนี่ยเป็นอาชีพที่สร้างความรำคาญให้แก่ศัตรูเป็นอย่างยิ่งนะครับต่อไปจะเป็นข้อเสียของอาชีพนี้นะครับอาชีพ Force Archer เนี่ยเป็นอาชีพที่ค่อนข้างจะบอบบางนะครับถ้าเพื่อนๆของไม่ถึงจริงๆนะครับอาชีพนี้จะโซโล่ดันลำบากนิดหนึ่งนะครับและยิ่งใน patch แรกๆนะครับที่ Battle Mode 3 ยังไม่มานะครับอาชีพ Force Archer เนี่ยจะเป็นอาชีพที่เก็บเวลได้ลำบากที่สุดแล้วนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่า Battle Mode 2 ของอาชีพ Force Archer อย่างที่ผมได้แสดงให้เห็นไปนะครับคือมันจะเป็นการแปลงร่างนะครับแล้วก็เปลี่ยนธนูเนี่ยเป็นปืนและไอ้ปืนนั้นอ่ะมันยิงได้แค่2เป้ามันไม่ได้เป็นการโจมตีหมู่นะครับทำให้เก็บเลเวลเนี่ยลำบากมากนะครับเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเอ้าแล้วไอ้ skill ใหญ่ๆที่มีขอบเขตการโจมตีกว้างๆล่ะทำไมไม่ใช้นะครับคือถ้าเราใช้ skill ใหญ่ๆถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้แหละแต่ว่านะครับนักธนูเนี่ยเป็นอาชีพที่บอบบางอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเราใช้ skill ใหญ่ๆนะครับแล้วก็ยืนชนกับ monster เนี่ยเกรงว่าจะชนไม่ไหวนะครับเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่บอบบาง แล้วก็การร่าย skill ใหญ่ๆนะครับของอาชีพนักธนูหรือว่าอาชีพใดๆก็แล้วแต่เนี่ยจะร่ายค่อนข้างช้านะครับทำให้ monster เนี่ยเข้าประชิดตัวได้ง่ายนะครับก็คือถ้า monster นะครับเข้าประชิดตัวเราได้และของเราไม่ถึงนะครับไม่สามารถยืนบวกกับ monster ได้นะครับก็สามารถทำให้เรานะครับมีโอกาสหลับได้เลยนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับการรีวิวอาชีพ FA Force Archer หรือว่านักธนูของเรานะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วผมจะมีคลิปสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย